สวัสดีค่ะ Golfing Ground Swing Tip สัปดาห์นี้นะคะ เมย์จะมาแนะนำเทคนิคหรือว่า drill สำหรับท่านนักกอล์ฟที่มีอาการตีแล้วมัน stuck อยู่ด้านหลังนะคะ ท่านนักกอล์ฟที่ตีแล้วมีอาการ stuck อยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือคนที่ downswing ลงมาแล้วสะโพกนะคะ มันไปเร็วเกินไปทำให้จังหวะ downswing นะคะ ไม้หรือว่าแขนข้างขวาตรงนี้มันมาไม่ทันกับสะโพก เพราะฉะนั้น drill ง่ายๆนะคะ ที่อยากให้ท่านนักกอล์ฟนำไปฝึกซ้อมดูนะคะ ก็คือให้ใช้ alignment stick นะคะหนึ่งอัน คล้องไว้ที่หูเข็มขัดนะคะ ไว้ข้างหน้าตัวในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ความยาวของ alignment stick นี้นะคะ เมย์อยากให้เท่าๆกัน ไม่ใช่ว่าอยู่ด้านขวามากเกินไป หรือว่าอยู่ด้านซ้ายมากเกินไป ให้อยู่ตรงกลางนะคะ เท่าๆกันซ้ายขวา ทีนี้เวลาเรามาซ้อมสวิงนะคะ อยากให้ลองซ้อมจากสวิงลมก่อนนะคะ เวลาที่เราสวิงลมนะคะ back swing ขึ้นไปปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเรา downswing ลงมาแล้วสะโพกมันมีอาการก็คือ spin out หมุนเร็วเกินไปนะคะ เวลาที่เรา downswing ลงมาเนี่ยไม้มันจะไปติดกับไม้ของ alignment stick ตรงนี้ทำให้เรา downswing ไม่ได้ เพราะฉะนั้น drill นี้นะคะจะช่วยให้ท่านนักกอล์ฟสามารถทำให้ลำตัวช่วงบนมันตามลำตัวช่วงล่างได้ เมย์แนะนำให้ฝึกซ้อมโดยที่ back swing ขึ้นไปนะคะ แล้วพยายามสร้างความรู้สึกของการปั๊มแขนลงมาแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นสะโพกนะมันจะต้องกลับมาขนานกับแนว target line จังหวะที่แขนลงมาขนานกับพื้นนะคะ อันนี้คือจุด check point เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำให้มันขนานกันตรงนี้นะคะ แล้วเราหมุนตัวเข้า อันนี้คือมุมที่ควรจะเป็น ลองฝึกซ้อมนะคะ สวิงลมดูก่อน แล้วก็สามารถนำไปใช้กับการตีลูกจริงได้นะคะ เชื่อว่า drill นี้นะคะจะช่วยให้ท่านนักกอล์ฟนะคะ มีอาการ stuck น้อยลง แล้วก็ตีบอลได้ตรงขึ้นค่ะ